สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามารู้จักกับต้นหางนกยูงฝรั่ง ซึ่งหางนกยูงนี่มันจะมีอยู่2สายพันธุ์ คือหางนกยูงไทยและก็หางนกยูงฝรั่ง ถ้าเรามองเผินๆใบก้านดอก จะมีส่วนที่คล้ายกันมาก ความแตกต่างก็คือหางนกยูงไทยเนี่ยต้นจะเตี้ยกว่า เป็นไม้ทรงตุ้ม ทรงพุ่มเตี้ยๆเนาะ ส่วนหางนกยูงฝรั่งก็จะต้นสูงใหญ่ เนี่ยอย่างที่พรถ่ายให้เห็นเนี่ยจะเป็นหางนกยูงฝรั่งต้นก็จะใหญ่ คือเปรียบเสมือนคนไทยกับคนฝรั่งอะค่ะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ หางนกยูงฝรั่งเนี่ยจะมีสรรพคุณมากมายเลยถ้าเอามาใช้เป็น เวชภัณฑ์ด้านยาเนาะ ต้นหางนกยูงเนี่ยเป็นไม้ที่ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเกาะมาดากัสการ์ แถบ แอฟริกาค่ะ เขาเลย มีสรรพคุณที่ต่างจากไม้ที่อื่น คือทนแล้งได้ดี ทนกับอากาศร้อนๆ เพราะว่าที่มาดากัสการ์ทั้งร้อนทั้งแล้งเนาะ สรรพคุณรากนี้ใช้ ขับ โลหิตสตรีหรือว่าฤดูอะเนาะ ถ้าคนทั่วไปจะเข้าใจได้ดีว่าฤดู รากก็ช่วยแก้อาการบวม อาการอักเสบ นำต้นมาฝน หรือแก่นน่ะ เอามาทำยาแก้ถอนพิษที่โดน แมลงสัตว์กัดต่อย โดยเฉพาะ ช่วงนี้จะมีการวิจัยเอา ดอก เอามาทำเวชสำอาง ยาแต้มสิว เป็นยาแต้มสิวลดการอักเสบของสิว ส่วนเนี้ย ส่วนที่เราเห็นชัดๆ ที่พอได้เห็นชัดๆ ก็คือดอกนี่แหละ มันจะมี 2-3 สีเนาะ แต่ว่าทางเมืองไทยเราเนี่ย เท่าที่เห็น มันจะมีสีแดง สีส้ม สีเหลือง ทางใต้แถวบ้านพรเขาจะเรียกว่า หงอนนกยูง ส่วนทางเหนือเนี่ย จะเรียกว่าชมพอหลวง หรือว่าส้มพอหลวง ซัมพอหรือส้มพอประมาณนั้นแหละ ออกเสียง ไม่แน่ใจเนาะ ภาคกลางก็จะเรียกว่าอินทรี ที่ไม่สมควรทำเลยก็คือไม่ควรปลูกหางนกยูงฝรั่ง ไว้ใกล้บ้านเพราะว่ารากเขาจะเดินเร็วรากแข็งแรง รากจะไปไกลกว่าทรงพุ่มสมมติว่าทรงพุ่มมันมีสักประมาณสัก10 เมตรรากไปได้15 เมตร ความสูงก็เหมือนกันสูงถึง18นะ18 เมตรอะ หรือบางต้นอาจจะสูงกว่า เนี่ยอย่างต้นนี้สูงมากนี่ขนาดตัดไปหลายรอบแล้วนะคะตัดไปหลายครั้งแล้วเพราะมันอยู่ ใกล้ๆกับที่พัก อีกฝั่งจะเป็นสำนักงานอีกฝั่งจะเป็นแฟลต แต่ว่าถ้าพูดถึงด้านความสวยด้านทรงพุ่มสวยมากเป็นไม้ที่ทนแล้งอ่ะ เรียกว่าปลูกให้เทวดาเลี้ยงก็น่าจะได้อ่ะเนาะ ดูสิสวยมาก แต่ว่ากวาดใบกันเหนื่อยนะคะ <laughs> พอเห็นแม่บ้านกวาดยิ่งช่วงนี้มีฝนพอโดนน้ำอ่ะมันจะกวาดยาก มันจะหนักแล้วจะกวาดยากมากๆใบก็เล็กๆเนาะกวาดยาก แต่โอ้โหเรื่องดอกนี่สวยมากมันเป็นราชินี ของไม้หน้าแล้งจริงๆ ช่วงหน้าแล้งเท่าที่พอเห็นเนาะที่สวยมากๆก็จะมีเนี่ยหางนกยูง มี ดอกคูณเนาะดอกคูณสีเหลืองอร่าม แล้วก็มีหางนกยูง3สีเนี่ยมีสีเหลืองสีแดงสีส้มส่วนสีอื่นๆอาจจะมีเนาะแต่พอไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ แล้วมันจะมีดอกอินทนิน ดอกตะแบกในตระกูลเนี้ยตระกูลสีม่วงๆอ่ะ เยอะเหมือนกัน เนี่ยเป็นไม้ทนแล้งไม้หน้าร้อนหรือเขาเรียกว่า ราชินีหน้าร้อนเนาะ แล้วมันขึ้นชื่อว่าเป็นไม้มงคลด้วย คือนางเป็นคนสวยถ้าเปรียบเสมือนเป็นคนเนาะนางสวยมาก ไม้อื่นถ้าหน้าแล้งแบบแล้งนานๆเนี่ยถึงก็ตายเลยนะคะแต่ไม้เนี้ยไม่เป็นไร ปลูกทิ้งปลูกขว้างยังไงก็ปลูกได้ก็เลยเป็นที่นิยม ที่จะปลูกตามริมถนนน่ะถ้าเราเดินทางช่วง ตั้งแต่เดือนปลายเดือนมีนาเมษาพฤษภา จะเห็น ตามริมถนนทั่วๆไปอ่ะ ดอกนี่เต็มเลยอย่างพลเดินทางช่วงที่กลับใต้อ่ะ ตั้งแต่ สุพรรณบุรีมั้งยันนู่นเนี่ย นครปฐมยาวเลยอะค่ะ